วันนี้ณห้องประชุมเทเวศสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กรุงเทพมหานคร พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงได้กล่าวขอบคุณแก่ผู้บริหารและบุคลากรจากหน่วยงานที่ร่วมเป็นคณะกรรมการ โอกาสนี้ได้มอบโล่และของที่ระลึกแก่ผู้ครบวาระเกษียณอายุราชการและผู้ที่ได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งงานรวมจำนวนหกคน จากนั้นเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงพันโทสมชายกาญจนมณีรองประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง ผู้บริหารและผู้แทนหน่วยงานต่างๆเข้าประชุมโดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิการจัดกิจกรรมสำคัญในระหว่างปีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิได้ประกาศการเป็นสถาบันการเรียนรู้เพื่อต่อยอดให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงกรุงเทพมหานครและพื้นที่ดำเนินงานบนที่สูงทั้ง สามสิบเก้า แห่งใน เจ็ด จังหวัดภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แม่ฮ่องสอน และตาก เพื่อเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ในหลักสูตรแขนงต่างๆ เพื่อรองรับผู้สนใจทั่วไป การจัดการจัดงานสัมมนานานาชาติระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนโดยตั้งเป้าจำนวนผู้ที่ร่วมงานทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ คน การจัดงานประจำปีณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชใหม่คือพันธุ์เอเดลไวส์พืชพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพันธุ์พืชที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานอกจากนี้ยังมีสาลี่พันธุ์ใหม่ในชื่อ Royal Rush Church ซึ่งเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยจะขยายพื้นที่ปลูกเพื่อให้มีผลผลิตพร้อมจำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไปได้ภายในเดือนกรกฎาคมปีหน้า